ปิดท้ายวันนี้กับเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะของไอดอลหนุ่มที่ใครๆก็เอ็นดูอย่างแบมแบม GOT7 นั่นเองค่ะล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าเข้าใจแฟนคลับโซนบัตรบนดอยแล้วค่ะ ทำเอาไอดอลหนุ่มแบมแบมกันพิมุกเนี่ยเข้าใจแฟนๆทันทีเลยนะคะเมื่อมีโอกาสไปชมคอนเสิร์ต 2023 G Idol World Tour และคอนเสิร์ต Bruno Mars 2023 ที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะซึ่งก็ได้นั่งชมบนโซนดอยสูงสุดไกลเวทีมากๆเลยนะคะเจ้าตัวก็โพสต์ภาพบรรยากาศลงใน Twitter ส่วนตัวก่อนจะมีแฟนๆเนี่ยเข้าไปแซวกันยกใหญ่เลยค่ะบอกว่าบนดอยหนาวไหมงานนี้หนุ่มแบมแบมตอบกลับทันทีเลยนะคะบอกว่าเข้าใจความรู้สึกถ้ามีโอกาสเนี่ยจะทำเวทีใกล้ๆนะครับเรียกว่าได้ใจไปเต็มๆเลยค่ะแบบนี้ confirm เลยว่าแฟนๆคงรักแบบหัวปักหัวปั๊มแน่นอนค่ะ